ข่าวใหญ่วันนี้ที่อยู่ในพื้นที่สื่อทุกแขนงเลยนะคะเป็นเรื่องของศูนย์ปราบโกงประชามติของนปช.ค่ะเดี๋ยวเย็นวันนี้เรามาประมวลเหตุการณ์ทั้งประเทศกันว่าจังหวัดใดบ้างที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดและงดให้เปิดศูนย์ปราบโกงนะคะแต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่สามารถเปิดได้ค่ะที่แรกต้องไปดูที่กรุงเทพก่อนเลยที่แกนนำนปช.มาในพิธีเปิดวันนี้นะคะที่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวช่วงประมาณ
ครับ ครับ ครับ
10 โมงแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้าระงับการดำเนินการค่ะส่วนอีกหลายจังหวัดนะคะที่แม่สอดจังหวัดตากก็มีทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 พร้อมด้วยตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 75/28 ชุมชนสองแควเขตเทศบาลนครแม่สอดระงับการจัดตั้งศูนย์ปราบโกงค่ะโดยคนภายในบ้านประมาณ 10 คนซึ่งล้วนเป็นแกนนำนปช.ในพื้นที่กำลังเตรียมแผ่นป้ายไวนิลเขียนข้อความไม่โกงไม่ล้มไม่อายพม่าเพื่อติดเป็นสัญลักษณ์ประจำศูนย์ค่ะ ส่วนที่ขอนแก่นนะคะเจ้าหน้าที่ทหารได้นำกำลังเข้าตรวจสอบอาคารเลขที่ 970/90 โครงการพัฒนาสแควร์อยู่กลางเมืองเมืองขอนแก่นเลยพร้อมขอร้องให้ยุติการเปิดศูนย์ปราบโกงทำให้นายพุทธิพลคำแหงพลนะคะเป็นผู้ดูแลอยู่ในพื้นที่ยอมยุติแล้วก็แจ้งไปยังแนวร่วมนปช.ในจังหวัดให้งดเดินทางมาร่วมกิจกรรมค่ะ
ครับยังเกิดขึ้นหลายจังหวัดด้วยนะครับอย่างจังหวัดภูเก็ตครับตำรวจก็นำกำลังเข้าปลดป้ายศูนย์ปราบโกงประชามติที่บริเวณอาคารพาณิชย์นะครับไปอยู่ในหมู่บ้านซิตี้โฮมตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับแต่ว่าปรากฏไม่มีใครออกมายอมรับครับว่าเป็นเจ้าของป้ายแผ่นนี้ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในซอยข้างการเคหะเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็เคยเป็นสถานที่ตั้งของสถานีวิทยุชุมชนเรดิโอกลุ่มคนเสื้อแดงปรากฏครับไปพบแนวร่วมนปช.กำลังเตรียมทำบุญเลี้ยงพระเพลก่อนที่จะขึ้นป้ายศูนย์ปราบโกงประชามติเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจขอยึดป้ายและอุปกรณ์ต่างๆแต่อนุญาตให้จัดเลี้ยงพระต่อไปได้นะครับและมาดูกันที่จังหวัดสมุทรปราการครับเจ้าหน้าที่ทหารก็นำกำลังตรวจค้นอาคารพาณิชย์เลขที่ 1671/1 นะครับสำโรงเหนืออำเภอเมืองปรากฏก็เห็นกลุ่มนปช.อีกแล้วละครับกำลังเตรียมเปิดศูนย์ปราบโกงก็เลยตัดสินใจเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมีนายบุญเลิศเลิศวัฒนากรไปที่สถานีตำรวจไปซักซ้อมทำความเข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยก่อนที่จะตัดสินใจปล่อยตัวกลับไป
ปิดท้ายที่สุรินทร์นะคะมีบางพื้นที่เหมือนกันที่สามารถเผยแพร่ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอได้ว่าได้ติดตั้งป้ายเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติสำเร็จนะคะนั่นก็คือที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ประมวลทั้งประเทศนะคะไม่สามารถเปิดศูนย์ปราบโกงได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้มงวดมากๆนะคะวันนี้โดยเฉพาะที่ห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลลาดพร้าวเราย้อนกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สนที่กำลังการเข้าไปทั้งตรวจค้นสถานที่ไปยึดอุปกรณ์ต่างๆและเข้าไปขอเจรจากับแกนนำเลยแกนนำวันนี้ไปทั้ง3คนนะคะที่เราเห็นหลักๆก็มีคุณจตุพร
ครับ
พรหมพันธุ์คุณณัฐวุฒิใสเกื้อคุณธิดาสหาวรเศรษฐ์ด้วยเรื่องของการเข้าไประงับกิจกรรมนี้แกนนำนปช.นำโดยคุณจตุพร พรหมพันธุ์บอกว่าแม้จะมีการปิดศูนย์ปราบโกงแต่ก็จะเคลื่อนไหวทางอื่นด้วยนะคะซึ่งทางแกนนำได้นำแผ่นป้ายที่เตรียมมาเขียนข้อความมาอย่างชัดเจนสีแดงตัวใหญ่ชัดเจนว่าที่นี่ไม่ใช่ศูนย์ปราบโกงก็เป็นการติดแทนป้ายเดิมเพื่อแสดงออกเชิงประชดเจ้าหน้าที่แหละค่ะว่าแม้เปิดศูนย์ปราบโกงในแง่ของสถานที่ไม่ได้แต่ก็จะเดินหน้าต่อไปโดยใช้ชื่อ Facebook ชื่อศูนย์ปราบโกงประชามติเป็นพื้นที่กลางในการรับแจ้งเบาะแสการทุจริตการออกเสียงประชามติค่ะ
เมื่อทั้งสถานที่และป้ายมันเป็นสิ่งสมมุติ ผมเองก็มอบนโยบายนี่นะครับด้วยความอารมณ์ดี ว่า เมื่อเขาดึงป้ายศูนย์ปราบโกงประชามติออกให้ขึ้นป้ายใหม่แทนว่า ประกาศว่าที่นี่ไม่ใช่ เป็นศูนย์ปราบโกงประชามติ เมื่อผู้นำผู้มีอำนาจต้องการอย่างนั้นก็ตอบสนองให้ แต่ว่าเนี่ยนะครับไม่ว่าพวกผมอยู่หน้าที่ใด ไม่จำเป็นจะต้องเขียนข้างหน้าว่าเป็นศูนย์ปราบโกงประชามติ พี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินก็สามารถที่จะทำหน้าที่นี้กันได้ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกับศูนย์ต่างจังหวัด ในแต่ละภูมิภาคที่พี่น้องเปิดกันได้ และก็ขอให้เป็นกำลังใจอีกเช่นเดียวกันกับพี่น้องที่เปิดไม่ได้
ครับและนี่คือการประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับจะเห็นว่าความพยายามของกลุ่มนปช.วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จในการเปิดศูนย์ปราบโกงประชามตินะครับพอเกิดแบบนี้ขึ้นพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ก็ออกมาชี้แจงเลยครับบอกว่าสาเหตุที่ไม่อนุญาตก็คือกลุ่มนปช.เปิดศูนย์ปราบโกงประชามติถือว่าเป็นกลุ่มการเมืองครับเพราะในอดีตก็เป็นส่วนหนึ่งกับความขัดแย้งจึงถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมที่จะทำขึ้นเพราะสังคมเริ่มส่งสัญญาณถึงความกังวลนะครับก่อนที่จะเข้าช่วงของการลงเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญช่วงต้นเดือนสิงหาคมครับ
ค่ะ ค่ะ